พี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังอ่า จกพี่น้องพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็คอยติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้สิเฮ็ดบ่อปลาอ่าสิเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็ ก็เลยเอาเอาสิออกมาตัดไม้อ่าที่เป็นนั่นน่ะลงพี่น้อง จังใดก็คอยติดตามมานำกันไปเรื่อยๆเด้อ คอยติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อปีนี้สิดุดหนองอ่าจกหนองจกหนองแล้วก็ สิเอา หน้าฝนก็สิเอาปลาลงมาพี่น้องอ่าปีหน้าเฮาก็สิได้ปลามากินจังคอยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่าวลาวอ่าได้ปูได้ปลาก็ สิฮ้องสิชวนเนาะอ่ามากินปูกินปลาอ่าเป็นจังใดก็คอยติดตามนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องก็สิเป็นอ่าของ จกหนองพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย อ่าพ่อเฒ่า เพิ่นจกหนองปล่อยปลาอ่าบ่าวลาวก็ได้มาเนาะมาตัดไม้ตัดหยังหรือว่ามาเบิ่งนำเพิ่นเนาะอืม จังใดก็คอยติดตามนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องหนองแรกอันนี้พี่น้องว่าเพิ่นว่าสิจกอยู่สามสามหนองพี่น้องแต่ว่า อ่าสิได้เวลาจักมื้อก็ยังบ่ฮู้เนาะ ก็คอยติดตามนำกันไปเรื่อยๆ คือว่าอ่าพักผ่อนพักเที่ยงเนาะ ก็สิพากันมากินข้าวพี่น้อง ก็สิมี หยังนี่ก้อยปลาอื้อหือ แซ่บๆอืมน้องชายเพิ่นเอาต้มปลามา อืมไปไปไป กินข้าวเที่ยงก่อนอื้อคือ ปรุงรสนี่เป็น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศตอนนี้เพิ่นสิกินข้าว มาขี่รถขึ้น รถเฮาน่ะ
เกินเลย พากันยืนอยู่
ได้อะไรกินน้ำไข่บ่เลยกินอยู่นี่
มามากินข้าวมา เข้ามาเข้ามาหมดทุกคนได้เข้ามาได้นี่ เข้ามาพ่อใหญ่ เข้ามา ใหญ่ก็เข้ามาได้ มา ลงมาลงมาลงมาพี่เข่าติบเข่านี่จก บ่แม่นเราไปเอาติบเข่าอีก ติบเข่าที่เที่ยงอีกนะ มามามา เออเนาะ ติบเข่า ที่เข่าพี่น้องเพิ่นมาจกน้องให้ <laughs> เนี่ย จกหนองแล้วก็กินข้าวปลาไป เมนูอ่าสิเป็นจำปลา
ฮักตะใกล้กับบ่ป่งเนาะ
ลาบปลา ผักกระโดนบ่
บ่มีหัวบ่
เอาผักหยังอีก
แก้ข่าว
บ่มีผัก
แก้ข่าวบ่นะ
กินข้าว โอ้เพิ่นบ่กินได้วัยรุ่นวัยรุ่นนี่เพิ่นบ่กิน <laughs> เพิ่นบ่กินน้ำใส
บ่คือรุ่นนั่นได้บ่
<laughs> มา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  โอ้ย นี่นี่จกเอาโลดอุ๊ยยังมาอยู่
อ้าม อ้าม
จิบข้าวเต้งก็บ่เอาบ่ บ่ได้จิบข้าวมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก็เด้อบัดเด้อ
จิบข้าวเต้งก็บ่เอาว่ะ
มากินเบิดยังไร
พี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากที่เฮาอ่า เบิกเนาะหรือว่าจกหนองเรียบร้อยพี่น้องหนองก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเด้อ อ่าสิให้เบิ่งนำกัน นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ จกเรียบร้อยเนาะ เฮาก็ สิรอถ่าแต่ฝนพี่น้อง อ่ารอถ่าแต่ฝน บ่อแรกเด้อพี่น้องเด้อ บ่อที่สองเพิ่นกำลังลงอ่าไปจกอีกพี่น้องอยู่และลุ่มผู้พี่น้อง อยู่ อยู่พู้นพี่น้องพู้นเห็นบ่ พู้ เดี๋ยวบ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วแต่ตอนนี้ก็ย่างเลาะอ่า รอบๆอ่าน้องก่อนพี่น้อง อ่าน้องข้าง ข้างๆนี่ก่อนพี่น้อง เนี่ย ก็สิประมาณนี้เห็นบ่ คันน้อง เนี่ย เนี่ย ต่อพี่น้องหลังจากเมื่อวานนี่เอาเฮ็ดแล้วน้องหนึ่งน้องน้องที่สองพี่น้อง กำลังพี่น้องกำลังเอ่อกำลังเฮ็ด อีกแต่ก็บ่ทันแล้วบ่ทันก็ลงมืออ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องมันสิตันอีก ตันอีกวางนี้พี่น้อง อ่าสิก็ก็สิได้อยู่สามน้องพี่น้องอ่าน้องหนึ่งอยู่เทิงเนาะ แล้วก็อีกน้องหนึ่งสิอยู่นี่แล้วก็อีกน้องหนึ่งก็สินี่พี่น้องตกแล้วตกลงเอ่อทั้งหมดก็สิมีสามน้องพี่น้องอ่า ตอนนี้ก็หลังจากนั้นก็สิเอาปลามาลงพี่น้องจังไดก็คอยติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เอ้าคอยติดตามนำกันพี่น้องตอนที่แบบว่าใกล้สิแล้วเดี๋ยวบ่าวลาวสิมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง